เคิร์ด Pokemon อ่าลุงเกนเทสึใช้ ผลแอปริคอตในการ ใช่ อ้าวไม่ใช่เหรออ๋อมันต้องเป็นแอปริคอนไม่ใช่แอปริคอต เอาใหม่ ถามเหมือนเดิมอีก นิโดริน่าเป็นตัวเมียใช่ไหม อ๋อต้องเป็นแอปริแอปริคอนไม่ใช่แอปริคอต ไม่สามารถใช้ ที เอ็ม กับคอยคิงได้ใช่ไหมใช่ อ่อนอย่างนั้นใช้ไม่ได้อยู่แล้ว เนาะ Pokemon โก อ่าตอบมั่วนะเนี่ยถูกเฉยเลย นี่ได้ radio card แล้ว อ้าว นั่นมันหัวหน้ายิมไม่ใช่เหรอเขาบอกเอ๊ะฉันฟังที่นายตอบอยู่นี่นาฉันคิดว่าคำคำตอบที่สามต้องตอบว่าไม่ไม่ใช่เหรอแต่ว่าทำไมนายถึงตอบถูกอย่างนั้นล่ะ เออ ตอนนี้พร้อมจะสู้หัวหน้าจิมแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับผมจะ ยิมอยู่ไหนวะ ยิมอยู่ไหนลูก จำว่าใด นี่มันโปเกแอทิลอน อยู่ข้างบนห้างเมื่อกี้นี้ห้างเมื่อกี้นี้มีขาย ที เอ็ม อะไรดีๆบ้างไหมฮะ มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเวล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  เจอกันหน่อยดีกว่าเพื่อน เอากำ แหมยิ้มสวยเนี่ย จิมสาม นี่มาเลยสู้ สู้ให้เต็มที่นะฉันจะจัดการนายเองไปเวลก่อนไหม เราชอบเล่นแบบ hard mode แค่นี้เราก็สู้ได้อยู่แล้ว นายไม่รู้ซะแล้วว่าเราเป็นใคร เอาอะไรไปสู้ดีวะแมนรีฟแล้วกัน แมลิฟในตำนานเออมิวแทงในตำนานเดี๋ยวมาดูกันว่าตำนานของใครจะเก่งกว่ากันโอ้โหเยสมันเร็วเว้ย นี่แน่เพี้ย <laughs> สายคริ ในนี้มีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง เหรอ เกือบละเกือบละ เร็วเลยกัน ยิม normal นะครับ สิบแปดแล้วซาแมนต้าขอโทษนะเนียสเราแพ้จนได้ ไปทางไหนวะ นี่ สติ จบลีก แผนที่เดียวครับ ศพที่แล้วเขาพูดแบบนี้ <laughs> เฮ้ยผมสู้ได้อยู่แล้วโอ้โหเลเวลแค่เก้าเลเวลเท่ากันแบบนี้ สงสัยนายจะไม่รอดเรานะ นี่แน่แทงเลย เฮราคอสของเรา defense เยอะอยู่แล้วนี่แน่ tackle ไม่น่าจะรอดอาเจอ โอ้โหให้ร้อยเดียวเองเหรอ นี่แน่แทงจึ๊ก เลือดแหก นี่เลือดเต็มไว้ วินไปได้เฮราคอสตอนไหนเนี่ยคุณพลาด คุณพลาดไปตอนไหน เออ ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะเว้ย มีประกวดจับแมลงด้วยจะเข้าไหม เข้าได้ก็เข้า ฟิวรี่แท็กนี่เราเร็วกว่าตบเข้าไปห้าทีหนึ่งทีเรียบร้อย ร้อยเก้าสิบ ผมจะเอาตัวที่บินได้นะครับสไตร์บินได้เปล่า อ้าวผ่านไม่ได้ อ้าว ไปไหนวะ What อ๋อ เติมเลือดให้พี่เฮก่อนพี่เฮ อ้าวเติมผิดตัว เฮราคอสน้องไข่ดำ เจอกันหน่อย เลเวลสิบเจ็ดเราเลเวลสิบเนี่ยแหละเราจะฆ่ามันให้ดู โอ้เก่งครับเฮราคอส เจอเลียแปะ <laughs> นี่เฮราคอสไม่ขี้สองทีติดวันนี้เป็นสายขี้จริงๆ ขี้รัวเลยครับ เอื้อโดนกัด นี่ไง โอ้โหเฮราคอสครับไม่ธรรมดาแต่เป็นตัวที่ อี เอ็กซ์ พี มันเยอะครับหนึ่งล้าน เลเวลร้อยหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นครับ เลเวลขึ้นช้ามากเฮราคอส เต็มไว้โอ้โหเลเวลสิบกว่าแต่ลุยตรงนี้แบบสบาย ลุยตัวที่แบบเลเวลข้ามๆได้เยอะเหมือนกันนะเฮราคอสนี่ไม่ธรรมดาจริง นี่รู้ไหม Pokemon น่ารักน่ารักก็เก่งเหมือนกันนะรู้เปล่า น้องไข่ดำ ลุย จัดไปครึ่งหลอด Disable เวรกรรมท่าเก่งเลยอ่ะ ซีรีส์ก็ได้ตบ แปะเข้าไป ตบ ซี ที แหมจัดสอง Defense Curl ไม่วืดก็ขี้ สามทีอ่ะเอาอยู่ นี่คุโรมาตะน้องไข่ดำ อ้าว ยังยังโดน disable อยู่ งั้นก็ Fury Attack ครับ ตบรัวๆเพี้ย เพี้ยห้าที คิ้วชาม ไปหลงรักมันอีก ไม่โดน ไม่โดน ตีกันจะตายอยู่แล้ว อ้าว ตีออก ฉันไม่รักแกหรอก คิดว่าน่ารักนักเหรอ คิดว่าน่ารักนักเหรอ ตบแม่งเลย ตบ เป็นไง เป็นไง เฮราคอส เฮ้ย นักรบ นักรบ นักรบอยู่แล้ว ไม่รักใครง่ายๆ ส่งอะไรออกมา ตบให้หมด พี่ตบหมดครับ พี่ตบหมด น้องไข่ดำจริง ชี้ชามอีกแล้ว นี่ก็หลงรักเขาจะง่ายเหลือเกิน เออ เป็นเกย์เปล่าวะ เจอตัวเมียนี่ตีออกตลอดเลยโอ้ย รักเหมือนกันนะ ตีไม่ออกแล้วเมื่อกี้นี้ เป็นอะไรเนี่ย มารักอีตัวที่สามเนี่ยแปดสาม ออกหน่อย ไม่ต้องรักมาก เออ ดี โอ้โห แต่เขาถึกมากแล้วเนี่ย ลูกเอ้ย น้องไข่ดำก็เลือกนะ ไม่รักใครง่ายๆ แต่รักแล้วนี่รักเลยนะ เอ้ย เลิกรักสักทีแล้วแทงมันไปเลย นี่แน่จึ้ง โอ้ถึกโคตร แทงจึ้ง อืม เรียบร้อย แน่ คิดจะทำอะไรเหล่าปูริน เฮ้อ ให้มันรู้สักบ้าง เรานี่คือเฮราคอส นี่นี่นี่ น้องไข่โดนลักหลับ ภาคนี้ save เกมนานนาน ยิมสามสี่ชั่วโมง นี่ฉันชื่อวิทนี่นะ ฉันเจอเธอที่หอวิทยุเมื่อกี้เนี่ย เออ นายนี่ชอบ Pokemon เหมือนกันนะ ฉันก็เหมือนกัน อยากจะสู้ไหมล่ะ That escalates so quickly แม่ เกิดขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ คุยกันอยู่ดีๆ สู้กันแล้ว <laughs> ปิ๊ปปี้อ่ะ เจอเฮปปี้หน่อยยังไง ไม่แน่จึง โหถึกเว้ย <laughs> มันรู้สึกเจ็บว่ะ จัดหนักเลยนะ จัดหนักเลยนะ เมโนโทม ใช้ท่าอะไร รีเฟก แฮกมันเนี่ย ออกอย่างดีเลยนะ ตบเยอะใช่ไหม เดี๋ยวแทงมั่ง เมโทรโนมอีกแล้ว อ้อ อ้อ สี่ สี่ทีแล้วนะ มึงแฮก มึงแฮกแน่ มึงแฮกแน่แน่ ครั้งแรกออก support ก่อนเลย Reflect ครั้งที่สองออก ท่าตีห้าทีแล้วตีห้าทีด้วยนะ ไข่ดำไปแล้ว ไข่ดำไปแล้ว อืม ก๊อปท่าอีก เออเรียบร้อย หัวเราะอะไรกัน หัวเราะกันใหญ่เลย <laughs> มา เราจะใช้ อีวักเป็นตัวสุดท้าย เราสามารถชนะเนี่ย เฮ้ย เหลือแค่ตัวเดียว ฉันกำลังจะแพ้เหรอ ไม่จริงนะ เหยียบ เหยียบ แพะกับวัว เออ แกะกับวัว มาเจอกันหน่อย Harvest Moon โอ้ มีมีเหยียบแรงด้วย ติดจ้า ติดจ้า เป็นไง เป็นไง สีลัมเบอรี่ด้วย <laughs> โอ้โห ทำไมมันเร็วจังวะ ใครๆก็ดูถูกจิโคริต้าเอาไว้ตั้งเยอะ มาดูกันดีกว่า ผมมันไม่กิ้งมันเหยียบอย่างเดียวเลยเนี่ย มาดูกันดีกว่าว่าจิโคริต้าจริงๆเนี่ย มันไม่ได้อ่อนอย่างที่คิดนะเว้ย โคริต้าตัวนี้ตัวผู้ อย่าไปรักมัน ฟาดมันเข้าไป ชนะแน่นอน เราไม่ต้องใช้อีวักเราก็ชนะแน่นอน ยิง ไปออก เราไม่รักมันอยู่แล้ว ไม่ถูกต้อง อีกนิดเดียวลูก อีกนิดเดียวลูก อีกสองที อีกสองที ใช้ของ ใช้ของ ใช้ของเหรอเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งติดชะงักอีก โอ้โห ใจบ้าง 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 ใจของเหรอ ใจของเหรอ ลูกแทงลูกแทงเหยียบจังเลย โอ้โหเมื่อกี้ติดชะงักอีกอะไรนักหนาเนี่ย ติดพิษติดพิษ ติดพิษเหยียบเลยนักหนาโอ้โห พิษ โกงพิษ กระทืบรัวเลย เหยียบเลยนักหนาแล้ว โกงพิษโกงพิษ เหยียบพอแล้ว แม่ง เหยียบตายไปสามตัว อะไรนักหนาก็ อย่าไปรักมันอย่าไปรักมันตัวมีตัวผู้ ต่อยเพียงเอาไว้ เตะพี่ไม่เข้าหรอกโอ้โหเตะนี่ไม่เข้านี่เรียกไม่เข้าแล้วเนี่ยอย่าไปรักมันสิลูกอย่าไปไม่เอา ติดจังนะ โอ้โหจะงักอีกแล้ว ถ้าไม่หมดสักทีแล้ววะไม่มีท่าอื่นเลยเหรอ อย่าไปรักมันอย่าไปรักมันหรอก ลด speed มัน ลด speed สองครั้งเราน่าจะเร็วกว่า เราเร็วกว่ามันแล้ว มา กลับมาเป็นตาของเรา ถ้ามันไม่เร็วกว่าเรามันก็ไม่สามารถที่จะเหยียบเราชะงักได้แล้ว ไอ้ โฟโมดมันเกลียดมันดื่มนมอะไรตอนนี้แล้วโอ้โหนึกว่ามันหมดแล้วนะเนี่ยมันยังมีเพิ่มอะไรอีกนะเนี่ยโอ้โหอะไรนักหนาเนี่ยโถ่ไอ้ อย่าไปรักมันมัน กินนมอีกไอ้นี่ก็ต่อยมันเลย ตีไม่เข้าอ่ะ ไปรักมันอย่าไปรักมัน สวยแล้วเนี่ยแพ้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้โห แล้วเราจะฆ่ามันยังไงอ่ะ ลด speed ต้องลด speed มันเยอะๆ สู้มันได้เราต้องสู้มันได้ อย่าไปรักมันสิ อืม อืม Headbutt แล้วเขาติดชะงักเราใช้มิวดิ้งไม่ได้ โอกาสนี้แหละ ต่อย Rock Smash ลด defense แย่แล้ว แย่แล้วเรา เราเจอตำนานได้เกิดขึ้นแล้ว คนโปเกท่าไม้ตายในตำนานมาแล้ว อีวอล์ก พลาดก็ชนะ ทำไมมันถึงแรงขนาดนั้นทำไมมันถึงแรงขนาดนั้น เราเร็วกว่า มงให้มันชะงัก โคตรเศร้า แพ้อีกแล้วคราวนี้แพ้ได้ยิมสามเลย รวดเร็วจริงๆ สรุปแรกมาช็อปมาหรือยัง มาช็อปมันซ้ำครับ มันซ้ำกับ ที่เล่นไปตอนเยลโล่ก็เลยไม่ได้เอามา ไปลัก เมโทรโนม คราวนี้ต้องได้ท่าอ่อนๆบ้างแล้วแหละ เออ หัวหน้ายิมที่เก่งที่สุดในโจโต้ ช้าแล้ว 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 ผมรู้แล้ว เมื่อกี้ลืมใช้ ผงพิษ ถ้ามันโดนผงพิษเนี่ยมันไม่น่าจะรอด รอด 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 อ๋อ Super Potion ใช้กับตัวนี้สบาย อย่าไปใช้กับมิวแทงก็พอ เมื่อกี้ขึ้น save ก่อนเล่นไม่ใช่เหรอ ถ้าเรากด resave มันไปสนุกตรงไหนครับ เราเล่นไปตามอย่างนี้แหละครับ ถึงจะสนุกฮะ มันมีดัมเบอรี่ ผมมีวิธีชนะ ผมมองออกแล้ว ผมมองออกแล้ว ผมมีวิธีชนะครับ อืม ก่อนอื่น เราใช้ Thunder Wave ให้มันชาก่อน พอมันชาปุ๊บ มันก็จะใช้ลัมเบอรี่ ต้องใช้ ต้องใช้ลัมเบอรี่ เออ ต้องทำให้มันชา แล้วก็ ใช้ลัมเบอรี่ครับ คุณคาซึมะครับ คุณคาซึมะครับ ผมเล่นให้คนดูสนุกครับ ไม่ได้เล่นจริงจังขนาดนั้นนะ เดี๋ยวก่อนผมวางแผนมาแล้วผมวางแผนมาแล้ว ผมวางแผนมาแล้วตานี้เราไม่ต้องใช้อีวาร์ ลด speed มันพอ speed มันน้อยกว่า พอ speed มันน้อยกว่า โมโคโค่เมื่อไหร่เราก็ปล่อยโมโคโค่ออกมาใช้ Thunder Wave พอใช้ Thunder Wave ปุ๊บ มันก็จะชาและใช้ลัมเบอรี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ทนได้อยู่แล้วเดือนสามสิบ อ่าตอนนี้เราเร็วกว่าแล้ว ลัมเบอรี่ลัมเบอรี่หมดแล้ว ลัมเบอรี่หมดแล้ว สังเวยโมโคโค่ นี่คือการเสียสละอันยิ่งใหญ่ นี่คือการเสียสละอันยิ่งใหญ่การต่อสู้ต้องมีการวางแผน วางผงพิษ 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 กินนมกินไปเถอะลูกกินไปเถอะกินไปเลยลูกกินไปเลย เยอะ Reflect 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 Attack เหรอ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  เปลี่ยนตัว